เอาละทุกคนพบกับสมาร์ทโฟนจอพับสุดล้ำนะจาก HUAWEI ทั้ง HUAWEI Mate XT Ultimate Design นะฮะแล้วก็ HUAWEI Mate X หก ด้วย มาพร้อมกับนวัตกรรมที่ต้องบอกเลยว่าเจ๋งมาก ๆ เพราะเป็นสมาร์ทโฟน สาม ทบที่บางที่สุดในโลกนะคะ แค่ สามจุดหก มิลลิเมตรเท่านั้น ประกอบด้วยมือเนี่ยอย่างประณีต แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะใช้งานได้หลากหลายหน้าจอมากนะคะ ทั้งแบบ สาม รูปแบบคมชัดนะฮะระดับ สาม เค และขนาดจอเนี่ยใหญ่ถึง สิบจุดสอง นิ้วนะคะ มาพร้อมกับกล้องเรือธงแบบ Ultra Chroma XMAGE Camera นะคะที่ปรับรูรับแสงได้แบบตามใจเลย อ่ะทุกคนนี่จอพับของ HUAWEI นะคะ รอบนี้เนี่ยมีทั้งแบบนี่แบบคู่ สอง อันนี้ใช่ไหม HUAWEI Mate X หก ส่วนอันนี้เนี่ยสามทบนี่แบบนี้เลย คุณจะใช้แบบใหญ่ๆอย่างนี้ก็ได้ คุณอยากจะใช้ สอง จอก็ได้ หรือคุณอยากจะใช้จอเดียว ก็ได้เช่นกันทุกคนวันนี้จะพาทุกคนไปดูรีวิวทั้ง สอง ตัวนะ ในครอบครัวของมือถือจอพับของ HUAWEI วันนี้นวัตกรรมก้าวไประดับโลกยังไงบ้างทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา จริงๆ แล้วเนี่ยเราถามว่าเราเนี่ยพกพามือถือที่เป็นแบบสองทบอย่างเงี้ยมันจะให้ความรู้สึกยังไง เรามักจะพูดอยู่เสมอว่า เวลาเราใช้งานแบบนี้เนี่ยจะรู้สึกเหมือนมีแท็บเล็ตอยู่ในกระเป๋าเป็นมินิแท็บเล็ตอย่างนั้นเลยนะคะ แล้วก็ตัวหน้าจอด้านหน้าเนี่ยมันจะเหมือนโทรศัพท์มือถือปกติเลย คล้ายๆถ้าไม่เหมือนเราคล้ายๆแล้วกันนะเวลาที่เราสามารถที่จะใช้งานเขาเนี่ยมันจะรู้สึกเหมือนว่ามันไม่เพี้ยนนะแต่ถ้าเป็นตัวสามทบ HUAWEI Mate XT Ultimate Design โอ้ชื่อยาวจังนะพี่นะคะ ตัวนี้จะไม่เหมือนพกมินิแท็บเล็ตอย่างเดียวแล้ว แต่จะเหมือนพกแล็ปท็อปในกระเป๋าเลยทุกคนบางคนบอกจริงเหรอพี่ ตอนกางออกมาตอนแรกเนี่ยนุชก็มีคำถามเหมือนกันว่า เอ๊ะ มันกางออกมาแล้วเนี่ย มันจะทำงานสะดวกเหรอ มันกางไปทำไมใช่ไหม แต่พอได้เล่นปุ๊บเนี่ย เราจะรู้เลยว่าไอ้จอแบบนี้เนี่ยมันเหมาะมากๆต่อการทำงานอ่ะอย่างทุกคนเนี่ยนดุดดู Excel อย่างเงี้ย ดูดิ คือแบบว่าเนี่ยอัตราส่วนหน้าจออะไรต่างๆเนี่ยมันเหมาะกับการแก้งานเอกสารอะไรต่างๆมากสำหรับเรานะมองว่ามันเป็นแบบมันเจ๋งว่ะคืออัตราส่วนมันแบบเหมือนทำงานเอกสารได้สบาย แล้วก็เล่นอ่านเว็บไซต์อะไรเงี้ยเหมือนเราดูแล็ปท็อปเลย แต่ว่ามันบางมันเบามากๆนะคะ นี่คือจุดเด่นสำคัญเลยว่าทำไมต้องสามทบนั่นเอง เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูเรื่องแรกก่อนดีไซน์ค่ะ ดีไซน์ของ HUAWEI Mate XT ก่อนนะคะ จะเห็นว่าด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นแบบหนัง vegan leather นะคะ แล้วก็ตรงกล้องเนี่ยจะเป็นแบบการออกแบบแปดเหลี่ยม แต่ถ้ามองจากด้านข้างเนี่ยจะเหมือนเป็นกระจกตัดขอบข้าง วันนี้เราได้สีดำมานะคะ แล้วก็ตัวขอบเนี่ยจะเป็นสีทองให้ความหรูหรามากๆ มีโลโก้นะคะที่เขียนว่า Design and Crafted by HUAWEI นะคะ อยู่ตรงจุดนี้ด้วย เพื่อเพิ่มความหรูหราให้กับตัวเครื่องนั่นเองนะคะ กระบวนการผลิตของพวก HUAWEI Mate XT ตัวนี้นะคะ จะต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญในการบิดวัสดุที่มีความร้อน หก ครั้งใน สามสิบ วินาที โดยช่างที่มีความเชี่ยวชาญทุกคน แล้วก็ประสบการณ์เนี่ยมากกว่า สามสิบ ปีนะคะ แต่ละรุ่นเนี่ยมันจะมี Ionic Curves นะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่เป็นการผลิตโดยเฉพาะที่ทำจากมือขึ้นมานะคะ แล้วก็จะผ่านขั้นตอนถึง เจ็ดสิบแปด ขั้นตอน โอ้โห อลังการมาก ได้รับการคัดเลือกอย่างพิถีพิถันนะทำให้พื้นผิวเนี่ยมันมีความสวยงามที่สุดนะคะ ที่สามารถใช้งานได้บนเครื่องนี้เลยนะคะ แล้วก็ชิ้นงานของตรงนี้นะคะ ตัว Ionic Curves เนี่ยจะมีแค่ สองจุดเจ็ด กรัมนะคะแต่ว่าต้องใช้วัตถุดิบเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยที่ สอง กิโลกรัมเนี่ยออกมาเลยแค่นี้นะคือแบบโอ้โหประณีตมาก เฟรมกลางของตัวเครื่องเนี่ยเป็นเฟรมกลางอลูมิเนียมซีรีส์เจ็ดที่บางเฉียบนะคะแต่ว่าแข็งแรงเป็นพิเศษแล้วก็บางลงอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยบานพับเนี่ยทำมาจากเหล็กกล้านะคะที่เขาบอกว่าแข็งกว่าเหล็กที่เขาไว้สร้างตึกราฟ้าเนี่ยเจ็ดเท่าอะไรขนาดนั้นนะหน้าจอนะคะตัว Triple Screen ของเขาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะคะจอเขาเนี่ยเป็นหน้าจอแบบ laminate composite ทนทานต่อแรงกระแทกนะคะแล้วก็ยังบางมากๆด้วยและเห็นบางๆแบบนี้นะคะแบตเตอรี่เนี่ยเป็นแบบซิลิคอนคาร์บอนนะคะเป็นแบตแบบบางนะคะแต่ว่าความจุเยอะนะคะตัวนี้แบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าพันหกร้อย มิลลิแอมป์ hour นะคะแล้วก็รองรับชาร์จเร็วเนี่ยหกสิบหก วัตต์แล้วก็รองรับ Super Wireless Charger ของ HUAWEI เนี่ยห้าสิบ วัตต์ค่ะส่วน HUAWEI Mate X หก เนี่ยก็แข็งแกร่งไม่แพ้กันเพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะมีการใช้อลูมิเนียมนะคะเกรดการบินนะคะแล้วก็บานพับเนี่ยก็จะมีความแข็งแรงสูงด้วยนะคะทนทานต่อการพับแบบพิเศษซึ่งทุกคนรู้อยู่แล้วว่า HUAWEI เนี่ยจะค่อนข้างเก่งในเรื่องของการทำอุปกรณ์ให้แข็งแกร่งใช่ไหมตัวหน้าจอด้านในเนี่ยสามารถยกจักรยานยนต์อ่ะมอเตอร์ไซค์อ่ะหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมได้อ่ะโอ้โหทนทานไหมแล้วก็หน้าจอด้านนอกเนี่ยเป็น Kunlun Glass นะคะ generation ที่สองทนทานต่อการหล่นด้วยนะคะนี่คือความแข็งแกร่งที่ HUAWEI ใส่มาให้กับมือถือจอพับของเขานะคะส่วน HUAWEI Mate X หก เนี่ยอันนี้เป็นสีแดงทุกคนด้านหลังเป็นหนัง vegan leather เช่นกันนะคะเน้นกล้องนะคะตัวนี้กล้องจะสวยงามมากๆเพราะว่าตัวนี้มันจะเหมาะกับการถ่ายรูปมากกว่าเพราะลักษณะของการใช้งานของเขาด้วยนะใครอยากเน้นกล้องมาตัวนี้แล้วกันเนาะน้ำหนักของตัวเครื่องรุ่นนี้จะอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเก้า กรัมหน้าจอเดี่ยว HUAWEI Mate XT Ultimate Design จะอยู่ที่ หกจุดสี่ นิ้วสองจอปุ๊บจะเป็น เจ็ดจุดเก้า และสามจอเนี่ยจะกลายเป็น สิบจุดสอง นิ้วนะคะสามทบนะ HUAWEI Mate X หก เนี่ยนะคะตัวจอด้านนอกเนี่ยจะอยู่ที่ หกจุดสี่ห้า นิ้วนะคะใกล้ๆกันแหละแต่ว่าเวลากางมาปุ๊บก็จะกลายเป็น เจ็ดจุดเก้าสาม นิ้วนะคะก็จะต่างกันแค่นิดเดียวเท่านั้นเองอย่างที่เราบอกไปว่านอกจากในเรื่องแรกที่เราบอกแล้วว่าการใช้งานปุ๊บเนี่ยเราก็เลยลองยื่นให้กับพนักงานที่บริษัทเนี่ยทุกเราเพื่อนๆทุกคนเนี่ยได้ลองเล่นดูเนี่ยทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเฮ้ยมันใช้งานง่ายกว่าที่คิดตอนแรกคิดว่าโหใหญ่ขนาดนี้จะพกยังไงคุณก็พับเอาอันนั้นเท่านั้นเองนะคะแต่ว่าความเจ๋งของการใช้สามทบเนี่ยมันคือการทำงานที่ในรูปแบบเหมือนจอใหญ่ๆแบบสวยมากๆตัวจอภาพเนี่ยคือดีมากเลยนะตัวจอภาพของรุ่นนี้นะคะจะเป็นจอแบบ โอ แอล อี ดี Display นะคะแล้วก็ refresh rate เนี่ยจะอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ นะคะตัวนี้ refresh rate จะไม่ได้เยอะมากนะตัวนี้เนี่ยเวลาที่คุณดูหนังนะจอมันใหญ่มากนะคะใหญ่แบบใหญ่เบิ่มเลยแบบดูสนุกสนานสะใจมากๆนะคะสามารถโหลดแอปพลิเคชันเนี่ยผ่าน HUAWEI App Gallery ก็ได้หรือจะลง G-Box แบบนดุดก็ได้เช่นกันนะคะเข้าไปปุ๊บก็จะมี Play Store นะนดุดก็ลองดูเนี่ย YouTube ดูได้เลยนะคะแล้วก็ปรับเป็น โฟร์ เค ได้ด้วยทดสอบให้แล้วเรียบร้อยนะโอ้ภาพสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ Netflix นะคะก็ดูได้ระดับ เอช ดี เหมือนกันนะคะอันนี้ก็ลองดูแล้วว่าสามารถดูได้แล้วก็ภาพเนี่ยสวยงามอยู่ในระดับที่โอเคเลยคือจอมันใหญ่นิดนึงนะทุกคนต้องเข้าใจว่าเวลาดูเนี่ยมันก็จะทำให้ภาพเนี่ยมันชัดนะคะแล้วก็แสงสว่างอะไรเนี่ยก็ถือว่าดีเลยนะจอมันใหญ่อะแต่ว่าสำหรับนดุนะถือห่างจากตัวไปนิดนึงเพราะว่ามันแอบ motion นิดนึงมันแบบคลื่นคลื่นนดุเป็น motion sickness นะคะดังนั้นถ้าดึงออกมานิดนึงเนี่ยก็จะ work มากๆส่วนการเล่นเกมเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยนดุลองทดสอบตัวนี้โอ้โห ลื่นเลยนะ หกสิบ เฟรมนี่ไหลๆ สบายๆนะคะ สามารถเล่นได้ดีมากๆ แล้วก็ในเกมที่เป็นพวกกลุ่มของเกมยิงปืนพวก เอฟ พี เอส อย่าง Call of Duty เนี่ยไว้ให้เรากดเนี่ยใช้นิ้วกดเนี่ยนะคะ มันสะดวกสบายมากๆ เพราะว่ามันใหญ่พอนะคะ นิ้วเราสามารถกดซูมกดยิงอะไรเงี้ย โห คือแบบโคตรดีเลยทุกคนแบบไม่เคยเล่นบนอะไรจอใหญ่ๆอย่างเงี้ย เพราะว่าปกตินดุจบอกว่านดุจจะไม่ถนัดอย่างงี้ใช่ไหม เพราะว่าคนจะเล่นบนแท็บเล็ตแบบนี้กัน แต่แท็บเล็ตมันใหญ่เกินไป แล้วหนัก อันนี้มันบางเบานะคะ แล้วก็กระจายน้ำหนักทั้งตัวเนี่ยได้ดีมากๆนะเวลาที่เราเล่นแบบนี้เนี่ย โอ้โห คือมันดีมากเลยทุกคนบอกเลยนะ เวลาเล่นเกม เอฟ พี เอส เนี่ย คือมันแบบมันมาก ส่วนเรื่องงานเอกสารเนี่ย ก็อย่างที่บอกไปว่าไอ้จอแบบนี้เนี่ยสบายหวานเจี๊ยบนะคะ เราดู Microsoft Word ได้นะคะ ดู PowerPoint หรือจะใช้ ดับเบิลยู พี เอส Office เองเนี่ย ก็สามารถทำได้เช่นกันนะ ในลักษณะที่สัดส่วนต่างๆในการดูเนี่ย เราว่าเหมาะที่สุดแล้ว ตั้งแต่เราทำเอกสารมาบนหน้าจอพับเนี่ย อันนี้คืออัตราส่วนที่ทำงานออกมาได้ค่อนข้างดี เพราะมันใหญ่พอที่จะให้เราเห็นรายละเอียดแล้วก็ detail ต่างๆได้เป็นอย่างดีมากๆนะคะ ส่วน HUAWEI Mate X หก เนี่ย ตัวนี้นะคะ ถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ย เราจะเห็นว่าตัวจอเนี่ยมีความสะท้อนน้อยกว่าตัว เอ็กซ์ ที อยู่นิดหน่อยนะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะคะ แอบสีสันเข้มสวยกว่าอยู่เล็กน้อย แล้วก็ refresh rate จอเนี่ยเป็นแบบ adaptive เลยนะคะ หนึ่งถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ด้วยทั้งจอนอกแล้วก็จอด้านใน ดังนั้นตัวนี้ refresh rate จะเยอะกว่า จะมีความเนียนตานะคะ แล้วก็เวลาที่เราใช้งานต่างๆเนี่ย ก็จะเหมือนเป็นกึ่งกึ่งมินิแท็บเล็ตนั่นเองนะคะ น้ำหนักเบานะคะ ใช้งานง่าย ถือจับสะดวก แล้วว่าสีสันจอแอบสวยกว่าตัว เอ็กซ์ ที Ultimate Design เหมือนกันนะ แอบรู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันนะคะ อัตราส่วนของจอด้านหน้าเนี่ยจะคล้ายๆกับสมาร์ทโฟนทั่วๆไป ดังนั้นเราสามารถใช้งานเขาเนี่ยได้ในลักษณะที่เหมือนกับตัวของสมาร์ทโฟนที่ทั่วๆไปเลยนะคะ อันเนี้ยเราชอบตรงที่ว่าสะดวกสบายพกพาง่ายนั่นเองนะคะ เนี่ยทุกคนดูดิ เห็นปะมันพกพาง่ายอ่ะ มันจับถือได้แบบสะดวกสบายอ่ะ มันมันก็แล้วแต่มุมมองจริงๆนะว่าชอบแบบไหนมากกว่า แต่เรามองว่าคนที่อยากจะซื้อตัวสามทบเนี่ย น่าจะเป็นคนที่ต้องการอะไรที่แบบจอใหญ่ แล้วก็ต้องการที่จะแบบเบาพกพาง่าย ตอนใช้งานเนี่ยถืออย่างเงี้ยทุกคนอย่างเงี้ยนะ ไม่รู้สึกว่าหนักเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ มันกระจายน้ำหนักไปทั่วตัวอย่างแท้จริงนะคะ เอาไปเล่นบนเครื่องบิน เอาไปเล่นบน บี ที เอส หรืออะไรก็ตามแต่หรือไปเล่นแบบเวลาเราไปพักผ่อนอะไรเงี้ย มันใหญ่พอที่ทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานเขาได้แบบ ไม่เมื่อยมือเลย ย้ำว่าไม่เมื่อยมือเลยค่ะ อ่ะดูมาถึงตรงนี้แล้วทุกคนชอบแบบสามทบหรือว่าสองทบมากกว่านะดุดว่ามันก็แตกต่างกันชัดเจนนะ แต่จะบอกเลยว่าไอ้สามทบเนี่ยเป็นนวัตกรรมที่สร้างสรรค์มากสำหรับนดุดนะนดุดไม่มีข้อตำหนิอะไรในการผลิตอันนี้ออกมาแล้วรู้สึกว่าอย่างงั้นอย่างนี้อย่างง้นไม่มีเลย เวลาพับนะทุกคนด้านหลังเนี่ยก็เป็นจอแบบอย่างเงี้ยด้านหน้าเนี่ยก็แข็งแกร่งมากๆนะคะ ใส่เคสก็ได้เหมือนกันนะแล้วก็มี kickstand ให้ด้วย อย่างเคสตัวนี้สีดำนะใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยก็จะมี kickstand ด้านหลังแบบนี้เออสวยไหม HUAWEI Mate X หก เนี่ยก็จะเป็น kickstand แบบนี้เหมือนกันเออเจ๋งนะนะคะดังนั้นก็สามารถใช้ดูหนังแบบเอาเราก็ตั้งไปดูหนังไปอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกัน แต่เคสตัวสามทบเนี่ยมันอาจจะแบบดูเกะกะนิดนึงไอตัวที่มันยื่นออกมานิดนึงที่ต้องเก็บจอนะแต่ว่าดีกว่าไม่มีโอ้รับรองเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณได้ใช้สักครั้งหนึ่งคุณจะรู้เลยว่าทำไมมันจะต้องเป็นไอจอสามทบสามจอแบบนี้เพราะว่า มันเจ๋งจริงๆเลยอ่ะมันเป็นจุดแข็งที่ทำให้HUAWEI กลายเป็นผู้นำนะของมือถือจอพับอย่างแท้จริงเลยนะดุดไม่เคยจับเลยนะนี่ครั้งแรกในชีวิตเลยแล้วมันบางมันเบาแล้วมันดีมากเลยทุกคนสามารถที่จะแบบดูหนังฟังเพลงอะไรแบบโอ้โหคือแบบ อันเนี้ยอยากให้สัมผัสด้วยตัวเองจริงๆว่ามันแบบมันสมบูรณ์แบบมากๆคือนดุจว่ามันเป็นนวัตกรรมที่สร้างสรรค์และดีมากๆเลยนะแล้วก็ความแข็งแรงเนี่ยนดุจไม่เคยกังวลเลยเพราะว่าHUAWEIแน่นอนว่ามือถือแข็งแรงกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาอยู่แล้วนะคะงานประกอบความไว้ใจได้อะไรอย่างเงี้ยแบบมันดีอยู่แล้วอ่ะคือเราจะมั่นใจได้ว่าอ๋อถ้าเป็นHUAWEIผลิตเนี่ยเราจะรู้สึกมีความมั่นใจอยู่ลึกๆว่าแบบเออก็HUAWEIอ่ะก็พรีเมียมอ่ะก็แข็งแกร่งอะไรเงี้ยซึ่งตัวเนี้ยมัน work มากๆในการที่จะแบบใช้งานในตัวของสามทบคือเราชอบมากอะไม่รู้จะพูดไงดีอะเราอวยไส้แตกเลยอะแบบ ถือปุ๊บไม่อยากวางอ่ะดีจริงๆดีจริงๆนะแต่อย่างว่าแหละราคาไอตัวสามทบเนี่ยมันก็มีราคานิดนึงไงคือถ้าเกิดว่าจะเอาตัวเนี้ยมันก็ได้เหมือนกันHUAWEIเองเนี่ยก็ใส่ตัวสเปคมาให้กับตัวเนี้ยไอตัว HUAWEI Mate X หก เองเนี่ยก็ไม่ได้แย่เหมือนกันนะคะดังนั้นตรงนี้เนี่ยเราคิดว่าทั้งสองตัวมีจุดขายที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนมากๆใครที่ชอบแบบอยากลองของใหม่ๆก็ลองตัวสามทบได้แต่ถ้าอยากแบบเอาชัวร์พี่แบบอย่างเงี้ยพกพาง่ายหน่อยไม่ไม่หนาเกินไปน้ำหนักโอเคอะไรอย่างเงี้ยก็ HUAWEI Mate X หก ก็ได้เหมือนกันนะ ต่อมาเป็นเรื่องของความแรงกันบ้างนะคะ ความแรงของทั้ง สอง ตัวนี้นะคะนะดุก็ลองเช็คเช็คดูเนี่ย อย่างตัว HUAWEI Mate XT Ultimate Design เนี่ยนะคะ จะเป็น Kirin นะคะ รุ่น เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์ นั่นเองนะคะ ความแรงเนี่ยยังใช้ได้อยู่เลยนะ เล่นเกมอะไรก็ยังสบาย เราได้ให้ดูตอนแรกไปเลยว่าการเล่นเกมเนี่ยก็ยังสบายเปิด หกสิบ เฟรมได้ แล้วก็ความร้อนของตัวเครื่องเนี่ยก็ไม่เยอะเช่นกัน ปกติมือถือจอพับมักจะมีความร้อนสูงนะคะ ยิ่งพักหลังๆเนี่ยพวกมือถือจอพับกลุ่มที่ออกมาใหม่ๆเนี่ยจะมีความร้อนสูงมากๆ ตัวนี้เนี่ยแค่อุ่นเท่านั้นเอง ทั้งสองตัวเนี่ยนะคะสามารถควบคุมความร้อนได้ work มากๆนะคะในตัวของ เอ็กซ์ หก ด้วยเช่นกันนะคะในการใช้งานทั่วไปเล่นเกมอะไรเงี้ยอย่างที่เราบอกไปว่าปกติแล้วมันจะค่อนข้างร้อนเนาะแต่ตัวเนี้ยมันควบคุมความร้อนได้ค่อนข้างดี แต่จริงๆคิรินก็เย็นอยู่แล้ว ใครที่เคยเป็นแบบสาวกHUAWEIมาก่อนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าคิรินก็คือคิรินอ่ะมันมีความแบบ ควบคุมความร้อนได้ดีประหยัดแบตเตอรี่อยู่แล้วจริงปะล่ะอืม ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ เราไปดูตัวอย่างภาพถ่ายกันดีกว่านะคะ เอาจากตัวนี้ก่อนละกันนะ HUAWEI Mate XT Ultimate Design ก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันค่ะและนี่คือตัวอย่างกล้องนะคะของ HUAWEI Mate XT Ultimate Design นั่นเองนะคะ ตัวกล้องนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้นะคะในการใช้งานของตัวกล้องนะคะที่จัดมาให้ตรงนี้ก็สวยดีนะคะ จริงๆแล้วกล้องHUAWEIอ่ะเขาก็สวยของเขาอยู่แล้วอ่ะมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะกล้องด้านในเองเนี่ยก็ไม่ได้เป็นกล้องใต้จอด้วยนะคะเป็นกล้องแบบเจาะรูเข้าไปดังนั้นตัวพวกหมอกฟุ้งอะไรเงี้ยมันก็จะไม่มีแล้วกล้องหน้านี่บอกเลยว่าสะพรึงสวยมาก เลิศเลอมากนะคะแบบว่าอลังการมากกล้องหน้าบอกเลยว่าสวยจริง งานวิดีโอนะคะตัวของกล้องนะคะสามารถอัดได้ที่ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมนะคะในตัวของกล้องหลังนะ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมเลย ส่วนกล้องหน้าเนี่ยนะคะสามารถอัดได้ที่ โฟร์ เค แล้วก็อยู่ที่ สามสิบ เฟรมนะคะสำหรับตัวของกล้องหน้านะคะก็งานวิดีโอก็จะประมาณนี้เลยนะคะแล้วว่ากล้องเนี่ยสวยนะหลังๆมาHUAWEIเขาทำกล้องออกมาค่อนข้างดีนะสีผิว skin tone อะไรเนี่ยไม่ได้แย่เลยอืมแต่จากประสบการณ์ของนดุจนะบอกเลยว่าตั้งแต่ซื้อมือถือจอพับมาก็ถ่ายรูปไม่ได้เยอะมากสักเท่าไหร่นะฮะก็แล้วแต่คนมองส่วนอันเนี้ยมันเป็นสามทบแบบนี้มันเลยไม่มีสิ่งที่เรียกว่า จอที่แบบเปิดตรงนี้ได้เข้าใจใช่ไหมดังนั้นเวลาถ่ายรูปก็คือไม่มีให้ดูถ้ามีให้ดูก็จะดีแต่มันไม่มีไงดังนั้นอันเนี้ยก็จะเป็นแบบลักษณะแบบนี้นะครับว่าโอเคคุณถ่ายรูปแต่ว่าคนที่คุณเป็นนางแบบจะไม่เห็นแบบอันนี้อาจจะเป็นจุดพิจารณาของเรานิดนึงเท่านั้นเองแต่ถ้าใครอยากจะได้ถ่ายรูปใหญ่ๆอย่างนี้ก็โอเคนะส่วนใครอยากจะเน้นถ่ายรูปเนี่ยเราว่า Mate X หก เนี่ยน่าจะเหมาะกว่านะทั้งสเปคกล้องที่ดีกว่ารวมถึงการใช้แบบนี้นะคะเป็นจอด้านนอกได้ด้วยนั่นเองนะคะไปดูตัวอย่างภาพถ่ายดีกว่าว่า HUAWEI Mate X หก เป็นยังไงบ้างค่ะและนี่คือตัวอย่างภาพถ่ายของ HUAWEI Mate X หก นั่นเองเห็นไหมว่าสีสันเนี่ยดีเลิศเลยทีเดียวนะคะรวมถึงมีเลนส์ Ultra Wide ต่างๆที่มีสเปคพิกเซลเนี่ยสูงกว่าในตัวของ HUAWEI Mate XT Ultimate Design ด้วยนั่นเองนะฮะตัวกล้องนี้เราว่า อืมถ้าถามเรานะเราว่าเราแอบชอบตัว Mate X หก มากกว่านะตัวกล้องนะฮะแล้วก็ตัวจออะไรเงี้ยถ้าเอาความสวยความพรีเมียมอะไรเงี้ยเราว่า เอ็กซ์ หก เนี่ยคือทำออกมาได้ดีมากๆเลยแต่ว่าถ้าเป็น เอ็กซ์ ที Ultimate Design ก็คือจะเน้นแบบหรูหราแบบนวัตกรรมก้าวล้ำอะไรเงี้ยมันจะอีกแบบหนึ่งแล้วนะคะตัวกล้องเนี่ยแค่ telephoto เนี่ยก็ สี่สิบแปด ล้านแล้วนะตัว Mate X หก นะเวลาที่เราถ่ายพวกการซูมเข้าไปอะไรเงี้ยแน่นอนคมชัดกว่าอยู่แล้วนะคะ Optical จะเป็นแบบสี่เท่านะคะแล้วก็ซูมดิจิตอลเนี่ยได้ร้อยเท่าด้วยตัว เอ็กซ์ ที เนี่ยจะซูมได้แค่ห้าสิบเท่าเท่านั้นเองค่ะ และนี่คือสเปคของทั้งสองตัวนะทุกคนดูกันเลยแล้วกันเพราะมันเยอะมากๆแต่ถ้าจะให้เอาง่ายๆนะก็คือตัว HUAWEI Mate XT Ultimate Design เนี่ยก็คือเน้นในเรื่องของการใช้งานแบบสามจอแบบบางๆนะคะแล้วก็แบบเน้นนวัตกรรมเจ๋งๆส่วนตัว HUAWEI Mate X หก เนี่ยจะเน้นกล้องทุกคนเห็นไหมว่าสเปคกล้องของ HUAWEI Mate X หก เนี่ยมันจะสูงกว่าทั้งเลนส์ Ultra Wide ทั้งเลนส์ซูมนะฮะมันจะสูงกว่าดังนั้นในจุดนี้เนี่ยก็ชัดเจนมากว่าถ้าเกิดคุณอยากได้มือถือจอพับของ HUAWEI แต่เน้นกล้องนิดนึงด้วยเนี่ย เอ็กซ์ หก ก็จะโอเคนะฮะแล้วก็อาจจะไม่ใหญ่เกินไปเนี่ย เอ็กซ์ หก โอเคอยากจะสามทบแล้ว HUAWEI Mate XT Ultimate Design ก็จะเป็นคำตอบของคุณนั่นเองนะคะอ่ะทุกคนเป็นไงบ้างหลังจากที่ดูจบแล้วชอบแบบไหนมากกว่ากันถ้าถามนดุจนั้นเน้นนวัตกรรมเจ๋งๆเลยนะไอ้ตัวเนี้ยจะไม่ทำให้คุณผิดหวังเลยในเรื่องของการใช้งานจอสามทบของเขาเนี่ยที่ทำออกมาเนี่ยคือดีมากนะคะส่วนใครที่จะแบบว่าเอาแบบชัวร์ๆแบบพี่แบบอยากใช้แบบชัวร์ๆเนี่ยก็มี HUAWEI Mate X หก นะคะตัวนี้เนี่ยพกพาง่ายอันนี้เหมือนมีแท็บเล็ตอ่า กับโทรศัพท์ อันนี้เหมือนโทรศัพท์มินิแท็บเล็ตและ พี ซี ในกระเป๋าของคุณในอันเดียวกันเลยนะคะ ส่วนตัวเราเนี่ยถ้าถามนวัตกรรมเนี่ยไอเนี่ยเป็นนวัตกรรมที่น่าชื่นชมนะทำมาได้ดูดีมากๆเลยทีเดียว ส่วนอันเนี้ยก็ work เหมือนกันนะคะ แล้วแต่คนชอบเลยว่าชอบแบบไหนมากกว่ากัน แล้วทุกคนล่ะชอบอันไหนมากกว่ากันนะคะ ระหว่างสามทบกับสองทบอุ๊ยอย่าเพิ่งดับลูก ลองคอมเมนต์บอกด้วยดูหน่อยกันแล้วกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ โอยาสุมิค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย